ค่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง FC ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 นะคะ ก็สวัสดีวันคริสต์มาสกันด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสนะคะเดี๋ยวคลิปแนวทางนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงแนวทาง เลขที่ไม่น่าลงทุนแล้วก็เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ให้พี่น้อง FC เอาไปดูเป็นแนวทางกันนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ทั้งสองแนวทางก็ผ่านนะคะ ไม่มาด้วยกันก็ผ่านนะคะ เลขไม่น่าลงทุนก็ผ่านนะคะเดี๋ยวดูแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันก่อนเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ต้องเข้าร้านไปทำงานกันไวนิดนึงนะคะ พอดีวันนี้ที่ร้านเขามีงานคอนเสิร์ตนะคะ ของวงล็อกคองคอยนะคะ เขามาเล่นที่ร้านนะคะ เราก็ต้องเข้าร้านไวนิดนึงค่ะของงวดที่ผ่านมานะคะ กับแนวทางเลขที่ไม่มาด้วยกันนะคะ8ชุดนะคะ ไม่มาด้วยกันก็ผ่านนะคะ ก็ไม่มีมาให้เห็นเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 2 มกราคม 2568 นะคะ แนวทางเลขไม่มาด้วยกันนะคะ ก็จะไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่ 10 หน่วยเท่านั้นนะคะ110 100 หน่วยมาด้วยกันได้นะคะไม่มาด้วยกันนะคะ ก็ 8 ชุดเหมือนเดิมนะคะ มี 18 85 84 82 06 15 24 และ 97 นะคะ ไม่มาด้วยกันเฉพาะ 10 หน่วยนะคะ เรายกตัวหลักเราขอยกตัวอย่าง 9 กับ 7 ก็แล้วกันเนาะพี่น้อง FC นะคะ ก็คือว่าเขาจะไม่มาด้วยกันเฉพาะ 10 หน่วยนะคะ อย่าง 9 อยู่หลัก 10 7 อยู่หลักหน่วยนะคะ ทั้งไปทั้งกลับเลยเนาะ10 หน่วยนะคะ7อยู่หลัก 10 9 อยู่หลักหน่วยอย่างเงี้ยนะคะ 9 อยู่หลัก 10 7 อยู่หลักหน่วยนะคะ ก็คือจะไม่มาด้วยกันนะคะ 10 หน่วยนะคะ ก็สามารถที่จะมาด้วยกันในแบบ110 100 หน่วยนะคะสมมติว่า 9 อยู่หลักร้อยนะคะ 7 อยู่หลัก 10 หรือหลักหน่วยนะคะ แบบนี้มาได้ค่ะ110 100 หน่วยนะคะ แบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็น 10 หน่วยแบบนี้นะคะ ไม่มาด้วยกันนะคะ แต่ถ้าพี่น้อง FC ทางบ้านชอบเลขที่ไม่มาด้วยกันที่เราลงให้นะคะ อยากจะจับเล่นแบบเป็น10หน่วยก็จับเล่นได้ค่ะไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าแนวทางที่เราลงให้บางงวดก็ มาด้วยกัน ก็มีค่ะนะคะ ตามสูตรคือไม่มาด้วยกันเนาะ แต่ถ้า ชนเด่นก็อาจจะมาด้วยกันนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางเนาะพี่น้อง FC นะคะ ชอบก็จับเล่นได้ค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูแนวทางเลขที่ไม่น่าลงทุนต่อนะคะ เลขไม่น่าลงทุนนะคะ ก็ ไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงที่เราเขียนนะคะ ตัวกลับ ลงทุนได้ไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ลงทุนเฉพาะตัวตรงเท่านั้นค่ะ ตัวกลับลงทุนได้นะคะ เลขไม่น่าลงทุนบนนะคะ 76 89 92 05 18 21 34 47 50 63 ข้างล่างนะคะ 34 47 50 63 76 89 92 05 18 และ 21 ค่ะ ไม่น่าลงทุนเฉพาะตัวตรงที่เราเขียน เลยนะคะ แต่ตัวกลับสามารถที่จะลงทุนได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ หรือท่านใดชอบเลขไม่น่าลงทุนอยากจะลงทุนในตัวแบบทั้งตรงทั้งกลับก็ลงทุนได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าสูตรแนวทางเลขไม่น่าลงทุนที่เราลงให้นะคะ บางงวดก็ผ่าน บางงวดก็หลุดก็มีนะคะ พี่น้อง FC นะคะสำหรับแนวทางเลขไม่น่าลงทุนนะคะ ปีหนึ่งหลุดไม่เกิน4ครั้งนะคะ ปีหนึ่งหลุดไม่เกิน4ครั้งค่ะนะคะ ที่มันผ่านมาก็ ยังหลุดไม่เกิน4ครั้งนะคะ พี่น้อง FC นะคะ เต็มที่ก็หลุด4ครั้งนะคะ ก็ลองดูเป็นแนวทางกันไปก่อนเนาะพี่น้อง FC นะคะ ชอบก็จับเล่นได้นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวกลับนี่คือเล่นได้เลยค่ะพี่น้อง FC ไม่เป็นไรนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางไปเนาะพี่น้อง FC นะคะ ชอบก็จัดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ รักชอบก็จัดได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็ แนวทางของพ่อเซียนหนองคายให้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแนวทางเลขวิ่งจากบุรีรัมย์นะคะ พี่น้อง FC เลขเด่นก็เข้านะคะ เลขวิ่งก็เข้านะคะ จับคู่ก็เข้าที่63นะคะ ส่วนของพ่อเซียนหนองคายก็ ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ ก็ดูกันเป็นเพียงแนวทางไปก่อนเนาะพี่น้อง FC นะคะ แล้วก็งวดวันที่ 2 มกราคม 2567 นะคะ พี่น้อง FC แนวทางเลขล็อกตามวันนะคะ เอาไปเป็นแนวทางกันได้ค่ะนะคะ เป็นแนวทางได้เลยค่ะนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะ พี่น้อง FC นะคะ งวดที่ผ่านมาเลขออกตรงกับวันจันทร์หรือเปล่าเราจำไม่ได้นะคะ แต่ว่าเลขออก 63 ค่ะ เข้าอยู่ค่ะ แล้วก็งวดวันที่ 2 นะคะ มกราคม 2567 เลขออกตรงกับวันพฤหัสนะคะ เลขล็อกที่อยู่ในช่องวันพฤหัสนะคะ จับคู่วินเอาไปเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคได้นะคะ เพราะว่าส่วนมากถ้าเลขออกก็ จะออกตามในเลขล็อกตามวันนี่แหละค่ะนะคะ ถ้าไม่ผิดไม่พลาดนะคะ ออกตามนี้แน่นอนค่ะนะคะ เอาคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ้นุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะพี่น้อง FC คนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ